ให้ยังกินแม่มื้อนี่
ป่นปลา
เอ้ยสิป่นปลาให้ลูกเขยสมหญิงอะมาเบิงมาดู
เอาลูกเขย
สวัสดีจ้า
เวลาอยู่กรุงเทพเนี่ยเวลาอยู่กรุงเทพจะได้ทำป่นปลากินเองได้เนี่ย
จ้า
อะไรนะอีแม่มือให้เดียง
ทำปลาป่น
ทำปลาป้นปลาเป็นป้นปลาบ่
ป่นปลา
ป้นปลาอีกแล้ว
อืมเนี่ย
อยากกินแม่นบ่
ใช่ค่ะเพราะได้กินนะโดนเร็วค่ะ
อ่ะหัวพริก
อืม
จ้ะพอพริก
มันหอมแล้วนะนิดเดียวก็ได้แล้ว
หอมแล้ว
อืมส่วน <laughs> ให้ดีๆนี่ละหันหันหันให้มาเฮ็ดละยากโลดโอ้ย
พอแล้วมันจะไหม้
พอแล้วพอแล้วเอาเอาเทลงใส่ครกเลย
ใหญ่ค่ะพ่อยิงเลย
แล้ว
<laughs> เออ อยากรู้ไงวิธีทำป่นเยเยทาทำไมถึงอร่อยจังเลย
ถูกต้องค่ะ
ไปไป
ตั้ง
ตักปลาเลยแม่ อ่ามือนี้เฮ็ดป่นปลาเองเอาให้แซ่บๆด้วยสมหญิงอะ
อีหลีดิแม่เป็นจะเซฟอีหลีบ่เป็นบ่
แมน
อะไรนะฮะ
แซ่บ
แล้วก็
ต้มดูแซ่บ
<laughs> ยัง ยังบ่แล้วอยู่
อ๋อ
ตำแรกๆมันจะโดนพริกเลยนั่น
ตำเลยสมหญิงเฮ็ดดีๆมันสิ เออ
มันแตกนะ
มามานอนพี่ว่านั่น แม่พูดแล้วก็มองติดตาด้วยแม่ติดตายอมรับ
<laughs> ไหนดูดิ เออ อย่าพึ่งให้มันแหลกหลายเอาปลาใส่ก่อน
เออ เฮ็ดอย่างต่อแม่
เอาปลาใส่
อันดับต่อไปก็ขูดเนื้อปลาใส่ในในโคก เป็นยังแม่คือว่าอันเอาปลาดุกเฮ็ดป่นมันสิแซ่บแม่ มันนัวบ่
แซ่บมันนัวมันมัน
อืมใส่ปูนโชลัดลายบ่
ได้อยู่
ลายอยู่
<laughs> ไม่เยทาบอกว่าเวลาเอาปลาดุกมาป่นมันจะนัวมันจะอร่อยกว่าได้สมหญิง
เอาปลาดุกอ๋อ
มันมันไง
อืม
มันแค่ไหนแม่มันมากไหม
มัน มันไม่ไม่มาก
มันลายบ่
มันบ่หลาย
มันบ่หลาย
มื่อนี้สมหญิงแต่งตัวงามยายทาก็แต่งตัวสวยในยืนในในยืนเคียงคู่กันแป๊บหนึ่งซิใครสวยกว่ากัน <laughs> เสียย่ำเดี๋ยวเบิ่งหน้าลูกเขยเห็นไหมแม่
แม่ทำไมตัวขึ้นในแฮะ
เท่าแล้ว
เท่าแล้วตอนเป็นสาวกินนมก็ไหลบ่
บ่กินนมหน่อย
อะไรนะฮะ
อืม
กินนมหน่อย
กินกี่ปีคะ
ปีเดียว
กินปีเดียวนมกล่องก็ไม่ค่อยได้กิน
ปีเดียว ทำไม
กองก็ไม่ได้กิน
ทำไมคะ
เขาเปลืองเงินน้อย
อืม ไม่ได้เหมือนเด็กสมัยนี้เนาะพ่อแม่เตรียมให้ทุกอย่าง
สมัยก่อน
แสดงว่าไม่เหมือนของเราเลย
ของเธอเป็นไงทำไมเธอถึงตัวสูงจังล่ะ
รู้ไหม นมของแม่หกปีค่ะแคลเซียมเยอะมากอ่ะ
เออแล้ว เออ แล้วก็
และถึงสามสิบแปดปีอ่ะยังกินนมอยู่ค่ะ
สามสิบแปดดีกินนมอะไร
กินนมวัวค่ะ
กินนมวัว
พอดีใช่ค่ะมีวัวที่บ้านค่ะ
วัว
วัว วัวดำค่ะ โอ้วัวที่บ้านเรามีน้ำมีนมด้วยเด้อ แม่
เอาตามตาม
นมมันเลยห้อยนมใหม่
เออ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อปลามาตำตำตำ
นั่นแหละต้นหอม
เอ
อ๋อต้นหอมมาอีกแล
อ
ต้นหอมซ้อย
ว
เออ ใส่มาเลยมันจะได้แซ่บๆหอม หอม หอม ยายตาตื่นหมดสมหญิงเธอจะเห็นแบบนี้ฉันบอกหลายเทื่อแล้ว
แม่ไม่ใช่แค่ตะโกนนะสะบัดตัวด้วย
สร้อยหินเฮียน ไอ้อยู่กรุงเทพแหกปากบ่ได้แม่ต้องมาแหกปากใส่ยายทาเนี่ยยายทาสบายหูแล้วกลับมายายทาปวดหูอีกแล้วเอาเอาตาม
ใช่
ตามโคกเข้าไป
ฮะ
โค
<laughs> ยี่เฮ็ดปากสิเลยสมหญิงขี่เป็นผู้ให้แม่มึงดู
ก
แม่แม่เห็นได้ปะ เห็นดิเห็นดิเห็นดิเห็น เห็นดิ เห็นเลย เร็ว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 เอาไว้ดิเอาไว้เอาไว้ดิ
เอ
อื
อ
มโอ้ย
ตำพอให้มันขึ้นนิดนึงแล้วก็ไอ้เทน้ำใส่ป่ะแม่
โอ้กินมันน่าหอมมากเลยแม
อืมแล้วก็เอาน้ำใส่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เธอจำภาพเวลาเธอกินป่นแม่นะว่ามันเป็นน้ำแค่ไหน
่ อ่า
เนี่ยอันนี้ชูรสใส่และบ่
ยังไม่ปรุงอะไรเลย
ยัง ยังไม่ได้ปรุงหม้อแม่ไม่ต้องปรุงได้ปะ
ใส่ก่อน
ไม่ปรุงไม่ได้
ใส่นิดนึงใส่นิดเดียวไม่เอาไปละ พอแล้ว
<laughs> ชิมดูก่อน
ใส่เฉพาะสูตรรสเป็นปะ
อุ้ยเยอะไปว้าย
โอ้ย
ว้าย
พอละ
มา
พอละเยอะ
เออมะนาวน้ำ ใส่ในป่นไม่ต้องเยอะ
หยิบ
นั่น
น้ำตาล
มันมักหย่องได้แม่ฝ่ามือใส่ในหน้าแม่เอ้ย
นั่นยินดีเข้าตาเจ้าของ
น้ำตาคือปานฟ้าโห คือเป็นคนแพ้แต่แต่มองตาปะหักแต่เป็นคนหักเป็นได้ในแค่ในฝันจบแล้วเอาสัน ก่อนหัวใจหลักหลัง
อ่ะซิม
ซิมซิม
โอเค very good
ก็หอมไปหลายดอก
คือเป็นคน
แซ่บ
แต่
แพ้
โอ้ยแล้วแล้วปนป่าฝีมือยายทา อย่างอ่ะ
ฝีมือใหญ่ไทยไทย
<laughs> โอเคฝีมือสมหญิงผสมยายทา
ใช่ ใหญ่ไทยภาษาล่ะได้ได้ได้
อะไร
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
สมหญิงอย่าเห็ดโอ้ยได้กินปนป่าหลังจากเป็นสิบยี่สิบวัน
บ่ได้กินโดนเลยเนาะ
จักมือ
ยี่สิบมือค่ะ
อืมรอบนี้ไปกรุงเทพโดนเฮ็ดดี
โบก็หอมแต่ดุนนะ
สมหญิงมีลิ้นใหม่น้ำนั่นพักไพ่ได้สมหญิงผักไอ้ต้นใบยาวๆนั่นเขาเอิ้นผักไพ่ได้หันมันเหมือนอะไรเธอดูซิมันเหมือนอะไร
เหมือนไม้พาย
เพราะมันไม่พายเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเลยเอิ้น
แล้วผักพาย
ผักพาย
อืมกินกับปนยางแสบ
กรุณาลองชิมดูนะคะ
ดู
นะ
ผักพาย
อืม
แซ่บ
แสบป่ะ <laughs> แสบป่ะเข้าเข้ากันป่ะ
แซ่บ
เอาดองนะยินไหม
อืม
ย่างแล้ว
อืมดินใหม่ย่าง
ย่างแล้ว
อืม
ขมเนี่ย ขมบ่
ขมป่ะ
อืม
เอ้า
แซ่บ
มาลากี้มาลากี้นก
มาขี้นก
มาแล้วกินอืมสมหญิงยังไม่เคยกินมันขมแน่สมหญิงค่อยๆกินก่อน
เหรอ ดู
ต้องกินให้ครบทุกผัก
อืม อืมอืม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บหรือขม
แซ่บอยู่เนาะ
เอาบ่ขมบ่
อืมหน่อย
เอา
หัวปู แต่ว่า
อืม
แซ่บปนปลา
อืม
ของหมักได้นี่นะบ่แม่นบ่
แมนอยู่
แม่หูบ่หูจันไหนคออย่าไปเดือว่าวเลย แม่รู้ไหมก็ก็น้องอยู่กรุงเทพ
อย่าทาทำหน้าอย่าทาวันแล้วแต่มึงสิเบาอย่างตัวสมหญิงเอ้ย
ตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพแม่โอ้โหคิดฮอดปนปลายยายทาคือลายแท้ชอบมากมันก็แซ่บจริงๆแต่ว่าตัวเองก็ต้องสัญญากับฉันว่า อืมอืมอาทิตย์นี้บ่ต้องเห็นอีกนะ
เป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังกินซูมูซูมูบ่ได้หรอกแม่นบ่ล่ะ
ถ้ากินทุกวันทุกวันปลาหน้าเป็นไงนะ
แม่อย่าเห็ดนะ
อืมโอ้ยสมหญิงฉันเห็นเธอกินฉันก็อยากกินแล้วฉันขอไปกินด้วยได้ไหม
มาใช่มาว่าว้ายดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ความแซ่บยังด้วยนี่
โอ้ย